นี่เอาละครับ สวัสดีทุกคนครับ ให้พาไปเบิ่งลกกา ไทยลกกาก่อน <coughs> โอ้กางามไว้เถอะ โอ้ให้ดีมาสอนหวกไถบ่รู้ต้น มันยาวเหรอต้น ยาวเติบบ่ต้น
ตายทั้งหนึ่งสิกันดำจงให้ยาวดำให้จุ่มให้
อืม
ที่สามบ่หลายแล้ว
อืม
หามักให้
บ่หลายดอกบ่ได้ดำหนาคือเพิ่น เฮ็ดห่างๆกอใหญ่ๆดอก <laughs> อืมเฮ็ดหนาต้นน้อย
เอานี่ไปตามตาเดินเดินนั่นก็เดินนี่
อืม ครับ เตี้ย โอ้ ต้นกล้า อืม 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 อืมเออส่ำนี้แหละ มันลกง่ายบ่ อ๋อหมาลงไปยัง ปลาบูปลากาด
ไปมึงขึ้นมาลงมายังไป
โอ้หมาหลาย
ไป เฮือน ไปเฮือนทั้ง
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งไร่สิสามก่อน นี่ ลกกา เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวพามาลกกาไปสามครับ มื้อนี้ย่างเบิ่งกัน <coughs> โอ้กาตัวงามครับ แต่มันหนาต้นมันน้อย เอาล่ะพอกันดีดี แก้ว เอ้าย่างไปเบิ่งไร่ที่เราสิไปสามก่อน ไร่ที่เราสิไปดำ เอ่อไร่ที่สร้างเต้ยไถล่ะเต้ยไถกับ ผมล่ะ โอ้ ปลาบืนบ่นี่ โอ้มีแต่น้ำด้วย <laughs> น้ำไหลน้ำไหล ฝนตกเบิดมื้อครับมื้อนี้ บ่นมื้อนี้แต่มื้อวานแล้ว มื้อวานช่วงข้าวแลงครับ สามสี่โมง ฝนตกหนัก โอ้ ขั้นเบ็ด ฮะ งูหลายคนแล้ว โอ้ปลาอิหยังบ่อนเต็มอยู่ นี่ อันนี้มันเขา นี่ นี่ปลาเขาย้อนบ่นี่ เอ้ย เบิ่งแหน่เด้อ บ่มีหยัง เงียบกิ๊บ อิหยังนี่เบ็ดติ โอ้ เริ่มใส่เบ็ดแล้วนะ โอ้ ข้าวไร่นี่บ่ค่อยเกิดเลย เกิดน้อยเดียว บ่ค่อยมีต้นข้าวเลย บางบาง มีแต่หญ้า นี่ไร่ข้าวนี่งามคัก งามคักงามแน่ นี่ครับบ้านห่างๆเดี๋ยวไปลกกา ให้ที่ป่าต้องลกอยู่ มาดำ มาดำหม้องบวกที่มันบ่เกิด ประมาณ หนึ่งมัด สองมัดสามมัดสี่มัด พู้นกับอีกบวกหนึ่ง ลกไว้จักห้ามัดก็พอ <coughs> อย่าเบิ่งกัน อ้าว ข้าว งามโพดเตยเอ้ยเตยเบิ่งคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์โลด <laughs> มาเม้นมาชื่นชมผลงานมึงดู ข้าวกำลังงาม โอ้ฝั่งมันเขียวดีครับแต่ฝั่งกลางๆมันเป็นดิน ดินเหนียวดินดานหญ้ามันคุม เป็นเหลืองๆอย่างนี้บุ ต้นข้าวเป็นเหลืองๆแต่ขอบฝั่งนี้หญ้าหลาย หญ้าหวายหลายครับ หมาหลายหมาหลายกว่าหญ้า โอ้บวกนะเดี๋ยวสิไปสาม เออโอเคโอเคถือว่าโอเคเลย <coughs> ไปเดี๋ยว กลับเข้ามาเบิ่งกันสิเบิ่งผลงานเด้อเฮ้ยมึงลงไปอย่างเป็น ขยันลงซะเหลือเกิน ลงยำเขา เนี่ยบ้านห่างๆโอ้ยลงไปยังเขาหักไว้แล้ว โย่ หมดละเขามนหมดแล้ว เขาห่างๆ ไป หมามั้นี่ปาดไหลตัว มันดำให้เนี่ยนะ เขาบอกสีดาเป็นหน่วยเลย
ผู้เฒ่ากำลัง เขายา ใช่ไหม ยาแก้ ธรรมชาติ
โอ้สีดา
ยาธรรมชาติ
ดกอยู่สัน
ฝนตก
ดกแห้งบ่หมู่บ้าน
คาดนี่แห้งไหม คาดคาดหน้าเลยนี่ คาดหน้าออกกระดำเลย
ว่านไปเห็น
ว่านเนี่ยที่นี่ มุ่งเล็กมุ่งแหละมองไรบ่นั่นว่าลูกกา
ฮะ
ก็สาม
อืม
ไปสามหน้าเท่งนั่น ที่ไปดับหน้าเท่งความมันบ่ไหวแล้ว ให้หน้าที่ดำเบิดแล้วให้ ว่านี่ร้อยข้อหลวงพ่อมุม
โอ้ มีแต่น้ำ
ปลาออกมาหลายวะ
ฮะ
นี่ขึ้นสาไปบ้าน
อืม
น้ำอะไรจอก
มาถอนอยู่ให้นี่ติบัดบ่รู้มันบ่อนเด้อ
ๆโง่มาก ปลาต่างนี่แหละ
อืม โอเค ย่างไปเบิ่งกัน <laughs> อืมสิได้อีกหน่วยหนึ่ง โอ้ยหมามันเที่ยวเด้อ หนีนะ ปลามันลงมาให้นี่ ปลาบอนปลาบอน อืมยังนี่เขียดติ ใส่เขียดด้วย อืม เฮ้ยข้ามไป เฮ้ยหมาหมู่นี่ น้ำมาหลาย ฝนตกบ่เซา เดี๋ยวนี้ก็ริน นะครับเดี๋ยว คลิปนี้ประมาณนี้ละมั้ง พอเรามาเบิ่งเบิ่งต้นกล้ากับ เบิ่งหม้องที่เราสิไปดำ ไว้ ต้นกล้าก็โอเคแล้วครับ งามแล้วเดี๋ยวเรา คลิปต่อไปเดี๋ยวพามาลกกาเราไปดำครับ เดี๋ยวพาเฮ็ดคลิปลกกา ไปเจอกันประมาณนี้แหละพามาเบิ่งกาเบิ่งหยังซื่อพาแล้วลกกา บ๊ายบายครับ